สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมสวนบ้านเพื่อนนะคะ ก็อากาศช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งยุโรปหรือก็ฝั่งไทยนะคะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนแล้วก็ร้อนมาก วันนี้มาบ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนก็พาเข้าไปชมสวนเลยนะคะ เพราะว่ารู้ว่าหนึ่งชอบสวนเนาะสวนเขามาแต่ละครั้งก็แตกต่างกันเนาะก็จะมีดอกไม้ใบไม้เบ่งบานก็
Oh yeah. Oh,
ออกดอกผลิดอกออกใบ
have a flower now.
แล้วก็เป็นผลเรียบร้อยแล้ว
Mine is a big long already.
อันนี้ Citosilla plant นะคะ
Yeah.
ก็ออกดอกเรียบร้อยแล้วหอมมากๆเลย
Oh,
ของหนึ่งก็มีต้น เล็กนะคะแต่ว่าของหนึ่งไม่ออกดอกอะ
I cannot, I cannot stop smell that.
แต่ของเขาออกดอกแล้วนะคะ คือเขาก็
Yeah.
ค่อนข้างต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ
And
พอช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านเจ้าต้นนี้นะคะ
lovely.
ต้นค่อนข้างใหญ่นะ แต่เขาก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ
Lovely. Oh no.
ก็ส่วนเขาก็
I cannot believe that.
มองข้ามที่ตาก ผ้าไปเขาบอก <laughs> ก็มีต้นไผ่ต้นไม้ดอกไม้นะคะ
Oh, she's really lovely. Oh, apple.
มีผลไม้ มีผลไม้ด้วยนะ
Oh my God.
มีทั้งบลูเบอร์รี่แล้วก็แอปเปิลนะ คะ
This look like
These, they're like lips. I can't remember the name of them. I can't remember what they're called, but they're like lips. They're supposed to look like lipstick. Uh, let's see.
Ah.
See if one looks. It's called the lipstick plant because they look like a pair of lips.
Ah, look like they look like the leaf.
Yeah.
Yes.
Look at that.
เจ้าต้นนี้ก็คือราสเบอร์รี่นะคะ เขาปลูกราสเบอร์รี่ในกระถางเนาะ
Yes.
เขา บอกว่าเขาไม่อยากให้มันเป็นพุ่มเป็นกอแล้วก็แตกหน่อออกไปเยอะแยะมากมายทำให้สวนรกอะไรประมาณนี้นะคะ
It's bigger now. Oh. Yes, really big.
Haven't got any cherries, haven't got any pears, haven't got any.
ต้นแพรต้นแอปเปิลนะคะ ก็กำลังติดลูก เจ้าแอปเปิลติดลูกเยอะมากๆ ทั้งๆที่ปลูกในกระถางนะคะ ก็ติดลูกค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
It's like a wisteria.
Oh,
It's a Japanese wisteria.
yeah. Uh-huh.
So it comes out in the big purple groups of flowers.
Yeah. Wow. So lovely.
And lavender.
Blueberry. Blueberry. Oh my God.
Look how many red
Yes.
เจ้าบลูเบอร์รี่ติดดอกว่าดกแล้วนะคะ ติดลูกดกยิ่งกว่าเลยนะคะ ก็อันนี้บลูเบอร์รี่ของเพื่อนนะคะ
Yeah.
ที่ปลูกในกระถาง
Different.
ดก มากๆเลยนะคะ
My have
ทุกมุมมีแต่ลูกทั้งนั้นเลย
yes.
These are going to be those the little round ones.
Ah. And another day. Oh, it's a lovely your garden. Yes.
I did have one when I
Ah.
I did have a great big gate thing.
Oh. Oh, so lovely. Oh, it's nice. Yes, when the summer it's nice. Oh, cannot believe that. Yeah, this one. Yes. Yeah, I'm look bamboo can eat.
Yes. Isn't it lovely? Yes. <laughs> Oh, yes. <laughs> And what is it?
Uh, that is, I, I want I, I want to put this in the front garden.
Oh. Oh, okay.
It's uh, Love and Wishes, Salvia.
Salvia. Ah,
Wishes that one. But you know, on the front at the top where you've got the
yes. Uh-huh.
big purple, deep purple.
Yes.
I want to put that one in because I like the purple and the red.
Yes.
Because that would stand out really.
Oh, mm, lovely.
But I haven't had time to plant
เดี๋ยวเราไปนั่งมุมนั้นกันนะคะ แล้วก็ชมสวนเพื่อนนะคะ
That one.
เขาก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยเปื่อยว่าต้นนี้คืออะไร ต้นนั้นคืออะไรนะคะ ก็เป็นมุมที่
Yes.
เอ่อ น่านั่งน่ารักด้วยนะคะ
<laughs>
มุมเล็กๆ คือสวนเล็กๆ แต่ว่าพอมองเข้าไปในสวนแล้วพอนั่งแล้วมองไปแบบนี้คือมันสดชื่นนะคะ คืออยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้บ้าง
Sit in here and
it.
เพราะว่าหนึ่งไม่อยากตัดหญ้านะคะ
lovely look.
ก็นั่นแหละ แต่ว่า
I got limes
เราก็จัดสวนได้เท่าที่เราทำเนาะ เราก็ชอบปลูกผัก แต่เพื่อนชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูก เขาก็ปลูก
Ah,
ผลไม้ไว้กินก็มีนะคะ อย่างที่หนึ่งบอ กว่า
talk about luck.
มีบลูเบอร์รี่ แอปเปิล ลูกแพรอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็กระถาง
Yeah.
ตรงมุมตรงนั้นก็เป็นกระถางกระถางสตรอเบอรี่นะคะ
Broke it.
เขาก็เล่าให้ฟัง เราก็นั่งมุมนี้ก็สดชื่นไปอีกแบบ นั่งชมบรรยากาศชิลๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ ก็ร้อนเนาะ
But if I take it
แต่คือเราได้นั่งในสวนแล้วมันสดชื่นดีอะไรประมาณนี้นะคะ
Last time it took me ages. I trying to
Yeah.
This came out even better than the
Yes.
Yeah, that's what I put the two together.
Yeah, two together. Looks so lovely.
Because it's, it's
Yes.
better. It's
Yes.
is dying
It's a pot is very big, big pot.
Yeah, big pot, yeah.
Yes, I like it.
But yeah, it's coming up really nice. And these are supposed to be raspberry and cream.
Yes, but the slug like to eat too much. But night I when coming and gone, when coming gone.
Yeah. Well, the slugs keep attacking them.
Yeah.
The slugs there. So I think there is a bit them round there. I noticed that.
Hello. วัน
ดูลูกพลัมโอ้โหแดงเต็มต้นเลย แดงขนาดนี้กำลังอมเปรี้ยวอมหวานนะคะกำลังน่ากิน แต่ถ้าเป็นลูกสีดำแล้วมันจะหวาน แต่ถ้าเป็นลูกแดงๆแบบนี้ อมเปรี้ยวอมหวานกำลังอร่อย หนึ่งชอบขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเขากินกันตอนที่มันเป็นสีดำมันจะหวาน แต่อมเปรี้ยวอมหวานนี่แหละกำลังอร่อยนะคะ ดกมาก ดกทุกปีแต่ไม่มีคนเก็บ ส่องลูกพลัมนะคะ ทางเดินกลับบ้านแล้วก็ส่องดอกไม้ตามข้างทางไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็ทางเดินกลับบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย